เพลี้ยหอยศัตรูทุเรียน เมื่อเราพบใบทุเรียนมีลักษณะผิดปกติที่เห็นเป็นอย่างนี้นะครับ จะมีลักษณะเป็นเม็ดสีด่างๆแบบนี้นะครับ และถ้าหากเรากลับด้านไปทางใต้ใบนะครับ เราจะเห็นเป็นเกล็ดเล็กๆ เหมือนกระดองเต่าเต็มพื้นที่ใบไปหมด ซึ่งลักษณะแบบนี้นะครับ บอกได้เลยว่าเป็นการเข้าทำลายของเพลี้ยหอย ซึ่งเพลี้ยหอยนะครับกำจัดยากมาก ไม่ว่าจะใช้ยาดีแบบไหนก็ตาม เพราะว่าเพลี้ยหอยนะครับจะสร้างเปลือกแข็งๆจากสารไคติน ให้มีลักษณะแข็งเหมือนกระดองเต่า ซึ่งจะทำให้สารเคมียากที่จะเข้าไปเจาะทำลายได้ ดังนั้นนะครับควรฉีดพ่นสารเคมีซ้ำกันหลายๆรอบโดยตัวเพลี้ยจะอาศัยอยู่ใต้ใบ จึงจำเป็นจะต้องฉีดให้โดนบริเวณใต้ใบให้มากที่สุดสำหรับในส่วนวิธีการป้องกันและก็กำจัดนั้นนะครับสำคัญก็คือชาวสวนทุเรียนต้องเดินตรวจสวนเป็นประจำ หากพบมีการเข้าทำลายของเพลี้ยหอย ให้รีบทำการกำจัดโดยวิธีการตัดแต่งกิ่งนั้นออกไปเผาทิ้งทำลายนอกแปลงนะครับ และสำหรับสารเคมีที่สามารถกำจัดเพลี้ยหอยได้ก็ได้แก่กลุ่มปิโตรเลียมออยล์ white oil นะครับ แล้วก็จะเป็นกลุ่ม สี่ นะครับ เช่นพวกอิมิดาโคลพริด ไทอะมิทอกแซม อะเซทามิพริด ไดโนทีฟูแลน ซึ่งในกลุ่มนี้นะครับจะมีประสิทธิภาพในการกำจัดเพลี้ยหอยได้ดีนะครับ กลุ่มต่อมาก็จะเป็นกลุ่มหนึ่งนะครับฟิลิมิฟอสเมทิลไดอาซินอนมาลาเทออน กลุ่มหกอะบาเมกติน กลุ่ม สิบหก บูโฟเฟซินนะครับ ซึ่งกลุ่มนี้จะเป็นกลุ่มของสารคุมไข่ และก็กลุ่ม ยี่สิบสาม สไปมีไซเฟน สไปโรเตตาเมต และก็กลุ่ม ยี่สิบสาม นี้นะครับก็จะเป็นกลุ่มคุมไข่เช่นกันนะครับผม ในการกำจัดเพลี้ยหอยได้อย่างมีประสิทธิภาพต้องเน้นกลุ่มที่มีน้ำมันหรือว่าสูตร อี ซี เป็นส่วนผสมนะครับจะได้ผลดีที่สุดแต่ก็ควรระวังนะครับในเรื่องของการฉีดพ่นในระยะดอกและก็ใบ อาจเกิดอาการเป็นพิษต่อดอกและใบอ่อนได้นะครับ และในกรณีที่สารสูตรเย็นอื่นๆที่ไม่ใช่สูตร อี ซี ควรบวกพวก white oil ปิโตรเลียมออยล์แทนสารจับใบจะเสริมประสิทธิภาพได้นะครับ และนอกจากนี้นะครับในช่วงเพลี้ยหอยระบาดควรงดฉีดพ่นสารกลุ่ม สอง ฟิโฟนิล และกลุ่ม สาม เช่นไซเฟอร์เมทริน เพราะจะทำให้เพลี้ยหอยระบาดมากขึ้น